สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ มีรถนะครับเป็นนิสสันนาวาร่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาให้ลูกค้าได้รับชมกันเลยนะครับ อันนี้หน้าเดิมท้ายเดิม แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็น Open Cab นะครับ cab เปิดได้ แล้วก็ด้านหลังยังเป็นสภาพของเดิมโรงงานนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ครบที่ขันอะไหล่ยางแม่แรงมีครบหมดนะครับ เรายังไม่ได้ใส่เบาะ cab ให้นะครับ เพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นพื้นนะครับ คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ อะไรต่างๆยังสภาพเดิมของเดิมแท้นะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทเองนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ ก็กดติดตามไว้ได้ในช่องทางของ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแบบเต็มๆนะครับ ใกล้ๆเร็วๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดล้างหัดฉีด ล้างห้องเครื่องอะไรต่างๆ ให้เสร็จเรียบร้อย เราจะลงรีวิวให้ดูเต็มๆกับนิพนธ์ออโต้คาร์ให้ดูแน่นอน ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้ว วันนี้มาดูสภาพเดิมๆกันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมหลังจากที่ล้างอัดฉีดอะไรเรียบร้อยนะครับ เราให้ดูกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับ มีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็แบบนี้นะ นิดๆหน่อยๆ เป็นนิสสันนาวาร่าตัวนี้เป็นตัว อ่า เอส แอล นะครับ คันนี้ สวยๆเลยนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ราคาย่อมเยาราคาถูกมากนะครับ กับคันนี้สำหรับรถปีใหม่ๆนะ ถ้าเป็นรีโวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สี่แสน กว่าเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นนาวาร่า สามแสน กว่าบาทเองนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ อันนี้ลูกค้า soft ราคาได้เยอะมากนะครับ บอกได้เลยว่าเล่นแบรนด์รองไม่เป็นรองแน่นอน ได้รถดีคุณมีคุณภาพแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่ายึดติดกับแบรนด์หลักนะครับ ก็สามารถลูกค้าที่ใครสนใจ อยากจะเป็นลองเปลี่ยนรสนิยมเป็นแบรนด์รองก็ได้นะครับ มาลองดูนะครับ มาลองขับดูได้กับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ คันนี้สภาพเดิมๆแท้นะครับร่องรอยยางมะตอยยังมีให้เห็นเลย ยังไม่ได้ขัดออกเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยยางมะตอยเนี่ยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมกะล้างทำความสะอาดแล้วก็ขัดสีให้แบบสวยเงางามเลยนะครับ เครื่องคัดทรงคัดซีดูนะครับ สภาพเดิมๆที่ยังไม่ได้ล้างดูนะครับ เห็นไหมครับ สภาพคัดซีสวยๆเลยเนี่ย รถคันนี้วิ่งแค่ ห้าหมื่น กิโลนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวรุ่นใหม่ ตัวโฉมใหม่ของนิสสันตัวนี้นะครับ เป็นนิสสันตัวนี้นะครับ ก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก เดี๋ยวผมเปิดประตูฝั่งนี้ให้ดูนะครับ ก็สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไล่ๆประมาณนี้ เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มได้นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ เบาะนะครับ สภาพโอเคนะ ไม่มีขาดไม่มีชำรุด แล้วก็แน่นๆสวยๆนะครับ ลายทุกอย่างนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ยังรออีกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้เรียบร้อย ก่อนจะลงในคลิปของ YouTube ให้ดูเต็มๆนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ลงเต็มนะครับ ก็ขอให้ดูว่าตอนนี้รถอยู่ในสภาพนี้แน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ นี่นะครับ แน่นอนแน่นอนนะครับคันนี้ส่วนวีโก้แชมป์นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับคันนี้เคยทำสีมานะครับรถวิ่งอยู่ที่ สามแสนกว่ากิโลคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับวีโก้แชมป์นะครับย้ำเลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถโดนสะกิดมุมหน้าขวามานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวรอดูรีวิวนะครับรถเคยทำสีมาด้วยนะครับแต่รถในสภาพสวยด้วยนะครับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทติดตามชมคลิปเต็มได้หรือว่าอยากมาดูรถตัวจริงได้ก่อนนะครับอันนี้แคปเปิดได้นะรถเคยทำสีมานะครับเป็นบางชิ้นนะบางชิ้นก็ไม่ได้ทำอย่างชิ้นนี้เดิมนะครับตัวนี้ชิ้นทำนะครับตัวประตูนี่ทำอย่างเงี้ยนะครับก็มีชิ้นเดิมทำบ้างไม่ได้ทำบ้างนะครับก็เป็นบางชิ้นแต่รถสวยมากนะครับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับวีโก้แชมป์รอดูนะครับรอดูได้เลยรอดูคลิปเต็มได้เลยกับวีโก้แชมป์คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทวีโก้แชมป์สวยๆเลยนะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับอันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวไปแล้วแต่ไม่มีคนค้ำนะครับฟรีดาวแต่รายได้ของลูกค้าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับผมขออนุญาตลงขายเลยนะนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ลูกค้าได้ดูคันนี้บอกได้ว่าสวยแท้นะครับสวยจริง รถเคยทำสีมาก็จริงแต่เครื่องดีเครื่องดีจริงๆครับล้อแม็กสวยยางสวยอะไรต่างๆสภาพถือว่า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสวยนะครับสภาพนี้วีโก้แชมป์ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทหาไหนได้ที่นี่เลยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับวีโก้แชมป์คันนี้รอติดตามคลิปเต็มได้เลยใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยววันนี้ก็ จะลงคลิปให้ลูกค้าได้ลงดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดเราลงคลิปให้ดูลูกค้าสนใจคันไหนอยากได้คันไหนโทรหาได้เลยนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หกบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับวีโก้แชมป์ปี สองพันสิบสาม นะครับ สิบสองไอ้สิบสอง เล่มพร้อมโอนจัดส่งได้ทั่วไทยสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวรถเข้าใหม่มีเดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวให้ลงทุกคันนะครับส่วนคันนี้ก็เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มนะครับ สามแสน กว่าบาทเองนะครับก็ติดตามไว้ได้เลยนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วสวัสดีครับ